พาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับคุณภณภัทรนะครับเมฆาสุวรรณดำรงครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท IROYAL เอ็นจิเนียริ่ง จำกัดมหาชนอยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะนะฮะขออนุญาตเรียกว่าพี่ก้าวแล้วกันเนาะนะครับ
ครับผม
จะได้ ง่ายๆหน่อยนะครับ โอเคแหละ เราเข้าไปสู่ตลาดหุ้นนะครับ ตั้ง IPO ไว้6.50 บาทแต่ตอนนี้ราคาถอยลงมา5.50 บาทผมเดี๋ยวค่อยไปถามความรู้สึกกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมอยากจะให้พี่ช่วยบอกหน่อยสิว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยบริษัทของเราเนี่ย เรามีดีแบบไหนอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับคือบริษัทเราเนี่ยขอเล่า background ว่าเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านวิศวกรรมนะครับมานานกว่า 45 ปีนะครับเราการบริการของเรานะครับเราทำเป็น
อืม
one stop service ซึ่งครอบคลุมงานทางด้านsupply chain งานจำหน่ายงานติดตั้งงานซ่อมบำรุงอุปกรณ์และเครื่องจักรสำหรับโรงไฟฟ้ารวมถึงอุตสาหกรรมต่างๆนะครับซึ่งนอกจากนี้เรายังมีการให้บริการที่เฉพาะอีก2แบบนะครับเราเรียกว่างาน Vendor Managed Inventory ซึ่งเราทำสัญญาระยะยาว 3 ปีกับทางโรงไฟฟ้านะครับซึ่งเราให้บริการในระบบ just in time ซึ่งเรามีการสำรองอุปกรณ์อะไหล่เพื่อความพร้อมใช้ให้กับลูกค้านะครับที่ทำให้ลูกค้ามีเสถียรภาพในการผลิตนะครับซึ่งอีกบริการหนึ่งเราเรียกว่างาน Customize ซึ่งเรามีการออกแบบผลิตให้กับลูกค้าเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่าเราใช้ Pain Point นำในการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย มีเสถียรภาพแล้วก็ทำให้การผลิตได้ดีขึ้นครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าไปช่วยภาคการผลิตของภาคอุตสาหกรรมพวกโรงทั้งภาคอุตสาหกรรมและโรงไฟฟ้าต่างๆถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ก็ไปจัดการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเขานะครับ
ใช่ครับ
จุดความน่าสนใจของเราจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงการเป็นบริษัทของเราเนี่ยเราคือ พวกประเภทไหนพวกเพิ่มประสิทธิภาพเหรอหรือว่ายังไง
หลักๆก็คือเราเพิ่มเสถียรภาพที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมี productivity เรื่องของการผลิตให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยอีกส่วนหนึ่งเรื่องของเราเรียกว่า
อ่า
reliability ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีเสถียรภาพไม่มีการ
อืม
หยุดเดินเครื่องแบบฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ซึ่งข้อดีของบริษัทเราเนี่ยนะฮะเราอย่างที่เรียนว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมมานานกว่า 45 ปี
อืม
เรามีผลงานนะครับรวมถึงเราเป็นตัวแทนชนิดเราเรียกว่า
อืม
Exclusive Dealer จากทาง Champion Product จากผู้ผลิตชั้นนำระดับโลกนะครับซึ่งเรามีสินค้าเนี่ย มากกว่า100ชนิดที่ครอบคลุม
อืม
ระบบหัวใจผลิตในการผลิตของลูกค้านะครับ
ครับครับ
ซึ่ง
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะเห็นภาพอยู่ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในสมมติว่าไปเราไปเพิ่มประสิทธิภาพแบบไหนอย่างไรอ่ะเอาสักตัวอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผมคืออุปกรณ์ของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ บางส่วนเวลาใช้เป็นนานๆแล้วเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ อายุการใช้งานที่สั้นประสิทธิภาพที่ต่ำลงเรามีการ redesign เรามีการสามารถปรับเปลี่ยน ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้โดยใช้บางส่วนของอุปกรณ์เดิมหรือว่าเปลี่ยนทั้งหมดนะครับซึ่งโดยปกตินะครับโรงไฟฟ้าอย่างเช่น โรงไฟฟ้าที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ
อืม
ถ้าหยุดเดินเครื่อง1วันเนี่ยจะสูญเสียการผลิตถ้าเป็นตัวเลขนะฮะประมาณสัก20ล้านบาทซึ่งกำไรเนี่ยจะหายไปประมาณสัก5ล้านบาท
อืม
ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะมี solution ที่สามารถ แก้ไขให้กับลูกค้าที่สามารถลดระยะเวลาในการผลิตลดระยะเวลาในการที่จะ shutdown ให้เร็วขึ้นซึ่งตรงนี้เราจะนำเสนอให้กับลูกค้าว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยคือความคุ้มค่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ไม่ได้มองว่าสิ่งที่เขาจ่ายให้มองว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ
ค่ะมันดูเป็นเทคโนโลยีเฉพาะอ่ะพี่ก้าวแล้วก็นายคิดว่ามันน่าจะทำให้ในส่วนของ Margin อ่ะมันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีด้วยเหมือนกันมันเป็นเทคโนโลยีเฉพาะใช่ไหมคะไม่ได้ว่า ในตลาดมีคนทำเยอะแยะมากมายถูกไหม
เราทำธุรกิจตรงนี้อยู่ ระยะเวลานานนะครับซึ่งปัจจุบันเราไม่มีคู่แข่งทางตรงที่จะมานำเสนอเรื่องของการ
อืม
customize ให้กับลูกค้านะครับซึ่งเราเรียกว่าไม่มีคู่แข่งเลยในกรณีแบบนี้ครับ
อ๋ออ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคเราคือผู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยในโอกาสของตลาด อ่ะเราเข้าตลาดแล้วเราเห็นโอกาสอะไรแบบไหนอย่างไรช่วยอธิบายให้ผมฟังสิทีครับ
ครับผมคือนอกจากเรื่องของ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับซึ่งลูกค้าหลักเราอาจจะเป็นโรงไฟฟ้ารวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ ในอนาคตเนี่ยเรามีการแผนขยายไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆได้เพราะว่าตัว Product ของเราเนี่ยนะฮะ สามารถ cross selling ไปยังอุตสาหกรรมอื่นอย่างเช่นอุปกรณ์ที่เราอยู่ในโรงไฟฟ้าอย่างเช่นรถ
อืม
ทางด้านพัดลมดูดอากาศนะครับในปีที่ผ่านมาเราขยายไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมทางด้านปูนซีเมนต์นะครับและปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการขยายไปยังกลุ่มทางด้าน อุปกรณ์ที่ใช้ในรถไฟฟ้าใต้ดินได้ครับเรามีการเสนอราคาให้กับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้แล้วครับ
ครับผมก็คือสายสร้าง หาอุปกรณ์เพิ่มประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยแหละนะครับหรือว่าหาอุปกรณ์อื่นๆทีนี้สิ่งที่มันน่าสนใจสำหรับบริษัทเราผมเข้าไปดูในฝั่งของงบการเงินมาก็พบว่าตัวของอัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธิค่อนข้างสูงครับเอาอย่างเช่นตัวของ ครึ่งปีแรก อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณสัก 53% อัตรากำไรสุทธิอยู่ประมาณสัก 37% นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำไมมันถึงมีอัตรากำไรที่สูงจังเลยทั้งที่เราขายให้กับอุตสาหกรรม
ครับผม โอเค คือเรามีอยู่ 2 ส่วนนะครับ อย่างที่เรียนมาสักครู่ว่าเรามีบริการเรื่องของการ Customize นะครับ ซึ่ง Customize เนี่ยเวลาที่เรานำเสนอให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเกิดการให้ value added ในส่วนของสินค้าและบริการ ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ย เอาเข้าใช้งานแล้วเห็นผลนะครับ ก็จะเกิดการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การซื้อซ้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิด
อืม
recurring income ที่มากกว่า 50% นะครับ
อืม
ครับครับอ๋อ
และ
ก็คือเขาก็คือเขาใช้ของเราก็คล้ายๆกับกึ่งกึ่งซอฟต์แวร์นั่นแหละใช้ของเราก็จะใช้
ครับนอกจากนี้นะฮะ
ต้องใช้ต่อเนื่องอืม
ของเราตลอดเวลา ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
และในส่วนเรื่องของที่ margin เราสูงเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือเราใช้โมเดลทางด้าน asset light เราไม่มีการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะครับเราไม่มีโรงงานเราไม่มีเครื่องจักรนะครับ รวมถึงกรณีงานที่เป็นงาน turnkey งานติดตั้งเราใช้วิธี outsource ไปยังกลุ่มพันธมิตรของเรานะครับทำให้เราไม่ต้องแบกภาระทางด้านการเงินนะครับด้วยคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยเราจริงๆเราไม่ได้เป็นบริษัทที่ซื้อมาขายไปทั่วๆไปเราจะเน้นเรื่องของการ เน้นเรื่องของการเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ นโยบายของเราคือเราขายก่อนซื้อรวมถึง
อืม
ผลิตเสร็จแล้วค่อยจ่ายนะครับโดยที่ทางผู้ผลิตเนี่ย เรามีการติดต่อกันมานานนะครับเขาให้มีความไว้วางใจเราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวาง
อืม
down payment ทำให้เรา
อืม
มีต้นทุนทางด้านการเงินที่ต่ำนะครับสะท้อนถึงทำให้เรามีกำไร
อ่า
margin ในอัตราที่สูงได้ครับ
ค่ะก็คือไม่ต้องมีสต็อกไม่มีทั้งสิ้นเลยส่วนนี้
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงคือมันเป็นจะคล้ายกับธุรกิจค้าปลีกเลยนะก็คือพอลูกค้าสั่งมาปุ๊บเนี่ยปกติภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเวลาเราจะ
อืม อืม
ครับ
สั่งใครผลิตเราควรที่จะต้องวางเงินแต่สำหรับบริษัท
ครับ
แทบจะไม่ต้องวางเงิน เพราะอะไรฮะเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์อันดีกับเขาเหรอหรือยังไงฮะ
เพราะว่าหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนทราบว่าเราอยู่ในธุรกิจมานานกว่า 45 ปีนะครับในส่วนของต่างประเทศที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะครับ ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเป็น champion product ซึ่งหลายๆรายเนี่ยมีอายุมากกว่า 100 ปีนะครับบางบริษัทเนี่ยเราเป็นตัวแทนมากกว่า 35 ปี 20 ปี
อืม
15 ปีลงมานะครับซึ่งแต่ละรายเนี่ยให้ความเชื่อมั่นให้ความไว้ใจเราเพราะฉะนั้น เขาสามารถผลิตให้ได้ก่อนเลยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเราจะจ่ายก็ต่อเมื่อตอนของพร้อมส่งแล้วเท่านั้นครับ
อ๋อ อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเสียต้นทุนทางการเงินจากจุดนี้เลย
อืม
อืมอ่ะ
จะน้อยมากครับก็คือหลังจากที่เราส่งให้ลูกค้าได้เราจะมีการให้เครดิตลูกค้า 30 วันถึง 60 วันเพราะฉะนั้นตัว cash cycle เราก็จะต่ำนะครับทำให้เรามีสภาพคล่องการเงินที่สูงครับ
โอ้โหอ่ะนะครับ ทีนี้ผมถามต่อเอาแน่นอนแหละธุรกิจซื้อมาขายไปปกติโอเคเราอยู่ณจุดนั้นถึงแม้ว่าเราจะมอง customize นะครับ อย่างผมอะเป็นคู่แข่งอย่างเงี้ยผมเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมขอเครดิตหรืออะไรกับซัพพลายเออร์ได้อย่างพี่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันยากมาก
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากครับ การที่เราจะไปapproach ลูกค้านะครับ จะต้องมีเรื่องของระยะเวลาในการที่จะเดินทางไปถึงลูกค้าได้นะครับ แล้วก็ไปแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจะสำเร็จนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา 3-4 ครั้ง รวมถึง บริษัทนั้นจะต้องติดต่อเมืองนอกให้มีการร่วมมือลักษณะแบบนี้ด้วย ซึ่งโรงงานที่เมืองนอกนะครับ ปกติเขาจะผลิตเป็น routine เป็น mass process การที่จะ ดีไซน์มาเฉพาะอุปกรณ์แค่บางตัวเป็นเรื่องยากที่เขาจะให้ความร่วมมือนะครับ แต่ของเราเนี่ยเราทำกับเขามานาน เรามีการ ให้ข้อมูลเขาว่าสิ่งที่เขาจะได้คืออะไร ได้จากการขายครั้งนี้ ได้จากการขายอย่างต่อเนื่องในอนาคตด้วย รวมถึงเขาสามารถไป เรียกได้ว่าโฆษณาทั่วโลกด้วยว่าเขาสามารถไปเปลี่ยนบริษัทของบริษัทของผู้ ของรายอื่นได้นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของ reputation
อ่ะนะครับโอเคเห็นภาพนะฮะเพราะฉะนั้นคือพยายามจะให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจกับบริษัท ให้มากที่สุดนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมดูไว้นั่นก็คือว่าบริษัทของเราเนี่ยถือว่าเอาละฐานเข้ามาเนื่องจากเราอยู่ mai นะครับฐานมาเนี่ยรายได้อาจจะเป็นฐานต่ำนะครับกำไรอาจจะเป็นฐานที่ไม่ได้สูงมากนะครับเห็นบอกออกมาว่าพอเข้าตลาดปุ๊บเนี่ยต้องการที่จะขยายการเติบโตตั้งเป้ารายได้ปีหน้าไว้
ครับ
50% ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่ามันจะไปถึงณจุดนั้นได้อย่างไร
ครับคือเงินระดมทุนที่เข้ามานะครับประมาณสัก 300-400 ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันเรามีแผนที่จะประมูลงานในอนาคตอยู่ประมาณสัก 3-4 โปรเจกต์นะครับรวมมูลค่าประมาณสัก 1,200 ล้านบาทนะครับซึ่งเรา expect ว่าเราน่าจะ success ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 600 ล้านบาทนะครับซึ่งเงินระดมทุนที่เข้ามาเนี่ยสามารถรองรับกับการขยายตัวทาง
อืม
โครงการพวกนี้ได้ครับ
ครับผมก็คือจะเข้าประมูลงาน 1,200 ล้านซึ่งปกติแล้วเรารายได้เราอยู่ประมาณสัก300ล้านอันนี้ถือว่าเป็นการขยายกระโดดเลยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคือเนี่ยครับในอดีตคือเราอาจจะเงินทุนจำกัดในการที่จะขยายไปยังธุรกิจอื่นเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินระดมทุนเข้ามาแล้วนะครับเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะขยายไปยัง
มัน
งานอื่นๆที่เราแผนจะประมูลงานเนี่ยเราไม่ได้ทำเฉพาะในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับเราขยายไปยังกลุ่มทางด้านอื่นด้วยนะครับตั้งแต่ทางด้านกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยปูนกลุ่มผลิตปูนซีเมนต์กลุ่มทางด้าน
อืม อืม
Infrastructure นะครับทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน System Integration มากขึ้นครับ
ครับผมอ๋อก็ จะมีรายได้จากจุดนั้นซึ่งถือว่าเรามีความเชี่ยวชาญไหมการขยายออกไปสู่กลุ่มธุรกิจอื่นๆตรงนี้ครับ
ครับผมคือหลักการเนี่ย เรา base concept มันเหมือนเดิมเพราะว่าบริษัทเราจะเป็นทางด้าน Project Management นะครับ ทางส่วนของต่างประเทศเราจะนำจาก Product ที่สามารถใช้ร่วมกันได้หลายอุตสาหกรรมนะครับ บางกรณีที่เราจะขยายไปยังอุตสาหกรรมที่เรายังไม่ชำนาญเราใช้วิธี Joint Venture กับกลุ่ม บริษัทที่เขามีความชำนาญที่จะต่อยอดที่จะสร้างบูรณาการด้วยกันครับเราจะใช้วิธีแบบนี้ครับ
อืม
ครับผมเห็นบอกว่าจะไปลุยรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยเหรอครับเห็นมูลค่าพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะเขามี4สัญญาเห็นบอกว่าเราก็จะเข้าไปร่วมด้วยช่วยอธิบายจุดนี้หน่อย
เราเข้าไปในประมูลงานนะครับสายสีม่วงใต้ซึ่งสายสีม่วงใต้เนี่ยจะมี main contractor อยู่แล้วนะครับเขาแบ่งเป็น4สัญญาในส่วนของเราเนี่ยเราจะนำเสนอในส่วนของอุปกรณ์ทางด้านพัดลมที่ใช้ใน อุโมงค์ในรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับแต่ละสัญญาเนี่ยเรามีการเสนอราคาไปแล้วนะครับมูลค่าประมาณสัก300 ล้านบาทซึ่ง4สัญญาเนี่ยเราก็ expect ว่าoptimize ว่าน่าจะได้สัก1สัญญามูลค่าประมาณสัก300 ล้านบาทแต่ถ้าเกิดได้สัญญาเนี่ยนะ มันจะ final เนี่ยประมาณ quarter 1ของปีหน้าแต่การส่งของการติดตั้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณปลายปี
อืม
2569 เพราะฉะนั้นด้วยภาพเนี่ย เราได้ปีหน้าก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่จะรับรู้รายได้ที่ประมาณ600 ล้านที่เราประเมินเอาไว้ครับยังไม่รวมอยู่ในภาพนั้น
อ๋อก็คือไม่เพราะมันจะไปอีกปีหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแห่งอนาคตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วผมถามอย่างนี้โอเคละรายได้มีโอกาสในการเติบโต
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
50% ถูกไหมอย่างที่บอกออกไปนะครับในส่วนของ
ครับ ครับ ครับ
อัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธิต่างๆล่ะเรามีมุมมองหรือว่าเราจะรักษามันอยู่ณระดับแบบไหนอย่างไรอะครับ
ผมว่าธุรกิจเดิมที่เราทำอยู่ทางด้านโรงไฟฟ้าเนี่ยเรามี ฐานลูกค้าที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับเรื่องกำไร gross margin หรือว่า net margin เนี่ยเรามั่นใจว่าเราสามารถรักษาในอัตราเดิมได้
อืม
แต่ในเรื่องของการที่เราจะขยายไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับ การที่จะเราทำ ราคาที่สูงหรือกำไรสูงเนี่ยโอกาสที่ได้งานก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ว่าเปอร์เซ็นต์กำไรเนี่ยจะน้อยลงแต่ในเทอมของยอดรวมถึงกำไรเนี่ยจะโตขึ้นครับ
โอเคก็คือ total ของกำไรจะโตขึ้นนั่นคือการเดินหน้าในการขยายงานของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากบอก นักลงทุนหน่อยผมไม่แน่ใจว่าไอ้การตั้งราคาที่ 6.50 บาทเนี่ยมันเหมาะสมแบบไหนอย่างไรแล้ววันนี้ราคามันถอยลงมาผมอยากจะให้
ครับ
ช่วยประเมินหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งราคาที่ 6.50 บาทในช่วงก่อนหน้าเป็นอย่างไรและณวันนี้เนี่ยมองภาพเป็นยังไงเชิญฮะ
คือการตั้งราคาเนี่ยผมว่าด้วยราคาที่ 6.50 บาทนะครับเทียบแล้วเป็น PE ประมาณ15เท่านะครับ เทียบกับอุตสาหกรรมแล้ว ใน sector นี้นะครับเราอยู่ต่ำกว่า sector มากรวมถึงอัตรากำไรที่เราทำได้ เฉลี่ยปีที่แล้วอยู่ที่ 25% นะครับ ครึ่งปีนี้เราอยู่ที่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ sector ทางด้าน service เนี่ยซึ่งอยู่ประมาณแค่ 4-5% เราคิดว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับแต่เรื่องของราคาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของกลไกตลาดเรื่องของ ความผันผวนซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่เราก็ยังมั่นใจว่า ในอนาคตนะครับเรื่องของแผนธุรกิจของเรา รวมถึงทีมงานที่มีคุณภาพนะครับรวมถึงโอกาสที่เราเห็นในอนาคตเรามั่นใจว่าเราจะสามารถสร้างอัตราการเติบโตได้ดีในระยะยาวครับ
ครับผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองติดตามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ